เดินมาเลยครับเดี๋ยวมีอธิบายในตัวแรก
มาดูนกมาดูนก
ถัดมาคือ
หัวเมื่อก่อนเมื่อก่อนหัวผมด้วย
เอ๊ะตัวนั้นไม่ใช่ green cheek
ฉีดยาแล้วลูกฉีดวัคซีนแล้ว
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอ้โห ขย้ำมากเลยพี่พวกนี้ตอนเด็กๆบางตัวนอนหงายเป็นหมาเลยนะ
หงายท้อง
เลี้ยงใหม่ๆเห็นทีแรกคือตกใจเลยนึกว่าตาย แต่ไม่ได้ซื้อความตลอด
ครับอ๋อ
เฮ้ย ใจเย็นลูกพี่ เฮ้ย
เอานี้จับ
เย้
ครับ อันไหนอร่อยสั่งมา3ตัวครับ
หน้าตาดีเท่านั้น
ไหม
อุ้ยอุ้ยนี่เขาทะลอกนะลูก
อันนี้เขาอายุเท่าไหร่ครับ
อันนี้น่าจะไม่ถึงขวบน่าจะไม่ถึงปีน่าจะนกเด็กอะค่ะ
โอ้เจ็บ
ตัวนี้ตอนนี้
มันอ๋อเจ็บจริง
ต้องฝึกแต่เด็กถ้ากัดแล้วก็ดุ เราจะปล่อยให้เขากัดจนชิน
เราไม่ต้องเลี้ยงแต่เด็กๆนะพวกนี้เนาะ
ใช่
ที่ว่าต้องมาป้อนนม
เฮ้ยใจเย็นลูกพี่โอ้เจ็บ
อะไรลูก
โอ้ เจ็บเจ็บจะกัด
เจ็บใช่ไหม
เจ็บกัดอย่างเจ็บเลย
เฮ้ยเป็นฝูง
หูจะแตกลูกอย่าร้องข้างหู
ตัดเลยตัดเลยผมกำลังยาวเลย ผมกำลังยาวเลย
แอบ กำไรขาดซะแล้ว ฟันคมคม
โอ้ยกัดกำไรฮะตอนนี้กัดกำไร มากเลย
ตัวนี้เหรอครับที่บอก
ไม่เคยเจอ
ตัวละล้าน ไอตัวเข้มๆนั่นป่ะครับ
ใช่ครับ
ตัวละล้านอ่ะนะ
นี่ไงที่เราเคยไปดูที่พาต้าปิ่นเกล้าอ่ะ ยังมีอยู่ไหม
เนี่ยเป็นคู่เลย
เอาเลยส่งกล้องให้เลย
ชอบกินเหงื่อแน่ๆเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
เลย
มาแล้วสองตัวเลยทีนี้เอาแล้วเอาเลย
เขาเล็มผมให้
เอาเลยตัดผม ไปแล้ว
ดูดิตัวเบลอเลย
ปันครับ
สองแล้วก็มาอย่างนี้เลย
สุดยอด
นั่นไง นั่นไงจะกินน้ำอีกไม่ให้กินลูก กินไม่ได้กินไม่ได้
สวัสดีครับ อย่ากัดนะฮะ
โอ้ยเจ็บเจ็บกัดใบหู
โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้ขอบคุณครับอ๋อ
นั่นไงสี่ตัวเลย
นกเล็ก
สี่ตัวเลยติ่งหูด้วย เออมาแล้วไฮยาซินนี่ไงตัวนี้ไงพี่ นั่น
อุ้ยทำไมมันโอ้โห
ว่าเล่นเลยเนี่ย
ของผมเขาไม่กล้าเกาะเลยครับ
เขาเลือกพี่
อย่ากัดนะจ๊ะ
นี่คือคุณทำอะไร
โอ้ย
กัดหูแล้วค่ะ
ตรงนี้อีกตัว โอ้โอ
แต่ตังมีคนพาบินไปใหญ่เลยนะ
ตัวนึงอ่ะใครลงแล้วอ่ะไม่ลง
ลงผิดที่หรือเปล่า
ต้องรอต้องรอ
ลงตัวลงมา